ปีนี้เขาแตะมือกับท่านบิ๊กแจ๊สนะครับมาเพื่อความสนุกสนานของพี่น้องชาวปทุมธานีและก็พี่น้องชาวเรือนะครับเนี่ยเทพวชิรวิทย์ปอนำ
ครับ
ใช่ค่ะ
โชคนะครับ
ครับ
ค่ะใช้ฝีพายชุดโคต๋องเพชรจีจ้าเมืองเลยนาวิกโยธินต่อตงแล้วก็สปป.ลาวเรียกว่าผสมผสานกันมาเลยทีเดียว
ลำนี้ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
รอบรองก็ชนะจันทวงศ์จากสปป.ลาวมานะคะเทพวชิรวิทย์เอาไป
ครับ
ชนะเรือจันทวงศ์มาครับอ้าว
ดูกัน
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าโคชิงถ้วยพระราชทานในประเภท40 ไปผายกับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวาพันนเรศวรอยู่ล่องน้ำแดงแต่จะทำอะไรได้ไม่ได้ไหนเมื่อเทพวัดกีฬาวินต่อนำโชคล่องน้ำก็เมื่อเริ่มใส่แล้วเริ่มใส่แล้วดูที่ว่าใครดีใครอยู่ใส่หมดใครไปพ่อแม่หมาอะไรใส่ก็พยายามไหนเมื่อเทพวัดกีฬาวินเริ่มใส่เกียร์สี่ไล่บทไล่บีไล่ขยี้ขยี้ขยี้มาแล้ว
ขยี้ขยี้ไรบทไรบีไรขยี้ตามสายตาลองน้ำสีน้ำเงินในน้ำทีวัชรวิทย์ครับของสสเต่าเริ่มจะได้เปรียบเล็กน้อยที่ปากครับแต่ผู้กองสวัสดิ์วัฒนากระบอกไม่เยินไปเยอะไปต่อไม่แต่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปเริ่มจะกอดเลยแต่ว่าวัชรวิทย์บอกว่าตายอย่างนี้วัชรวิทย์จะไปแล้วแต่อยู่กระทิงแดงกอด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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ได้แสงได้เหมือนแล้วว่ากระทิงแดงนั้นกอตีหมากระทิงแดงวัชรวิทย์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 เข้าเส้นชัย
อ้าวสักนิดสักนิดสัก้นิดเข้าเส้นชัยเรียบร้อยค่ะแล้วก็
โอ เข้ามาแบบรักกันเลยนะคะ
โอ้โห แม่จะมาจูจุกกันไม่ได้นะคะ เกือบไปแล้วนิดนึง
แหมต้องปรบมือให้ฝีพายจริงๆสำหรับการแข่งขันวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พอเริ่มปล่อยตัวได้โฟลว์ขึ้นก็จัดกันเต็มที่เลยค่ะทุกคู่ทุกเที่ยวค่ะ
ใช่ สูสีนะคะ
วันนี้นาวิกโยธินคนหัวก็จ่าท็อปเลยสินะครับนะเทพวัชรวิทย์
ก็แน่นอนนะคะเป็นเทพวชิรวิทย์ปอนำโชคนะคะ
ทีมงานของเสียเต๋านะครับ สุภชัยนบขำนะอยู่ฝั่งโน้นครับ
ค่ะ
วัดโบสถ์หลวงพ่อ
หลวงปู่เทียนหลวงปู่เทียน
เทียน
เสียดายเราเลยไม่เห็นน้องเบียร์ตกเก้าอี้อีกเลยนะคะถ้ามานั่งฝั่งนี้อาจจะมองเห็น
วัดโบสถ์หลวงปู่เทียน โน่น ถ้าอยู่ฝั่งโน้นตกน้ำครับ <laughs>
ตัดไกลนิดนึงนะเชียร์อยู่บ้านตัวเอง
สูสี คู่ขี้
อยู่ตรงวัดโบสถ์ที่มีเรือเทพปทุมอาจารย์
ถูกต้องวัดโบสถ์หลวงปู่เทียน
ครับผม
นะครับเมื่อวานไปนั่งชมมาครับเดี๋ยวต้องเส้นชัยเนี่ยจะสังเกตว่าเรือทางด้านร่องน้ำแดงนะครับกระทิงแดงเพชรนาวาเนี่ยเสียท้ายนิดหนึ่ง
ครับผม
นะจะเข้ามาเนี่ยตรงนี้ช่วงเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ
ครับ
อาจจะ
ก็ทำให้เสียจังหวะ
ครับโชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าก็ มีตารางไหมมีตารางไหมมาดูตารางแพ้ชนะกันอ้าวก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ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 ครับ
เห็นไหมเล่าเห็นไหมเล่า
ไม่เยอะค่ะ
อ้าว เนี่ยเห็นไหมแค่นิดเดียวครับ
อย่างเงี้ยเที่ยวสองอาจจะมี
นิดเดียว
มาไล่ตะปบนิดเดียวครับตรงเส้นชัยครับเทพวัชรวิทย์ปอนำโชคเนี่ยโอ้โ
ปัญหาได้
แหมเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะคะทุกๆทีมในการสลับสายน้ำค่ะ
หนะครับ มีโอกาส ล้มช้างได้
ค่ะ